สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะวันนี้ อ่ะ เนาะเราก็อยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่สองนะคะ โอ้ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะเนาะ นะคะ มาดูผลออกกันเนาะออกกันที่ ห้าหนึ่งสามนะคะ อ่ะ ศูนย์ห้าเนาะโอ้ขออภัยกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ แอดให้เด่นที่สองนะคะ ไม่มาเนาะไปเข้าโซนหนึ่งนะคะเนาะก็คือหนึ่งเนาะ ในโซนหนึ่งแอดเลือกให้อยู่ที่หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหกและห้าห้านะคะ เฉียดหนึ่งแต้มนะคะก็คือหนึ่งสี่กับหนึ่งสามเนาะ ในสูตรแอดไม่มีนะคะเนาะ ส่วนในชุดคัดนะคะสอง เจ็ด หก สาม หก สอง หนึ่ง หก สอง ห้าและห้าสามอันนี้ก็หลุดกันไปเนาะ ขออภัยกับทุกท่านนะคะเนาะมาเริ่มใหม่กันในวันที่ ยี่สิบเอ็ดในวันจันทร์นะคะ อ่ะ ในวันจันทร์นี้เรามาเจอกันนะคะเนาะ อ่ะชุดแรกนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเนาะชุดแรกวันนี้ นะคะ มาโซนสายห้ากันเลยเนาะ ห้าสี่นะคะ ห้าห้านะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าหนึ่งนะคะ โซนต่อมานะคะ หกสี่นะคะ หกห้านะคะ หกเก้านะคะ และหกหนึ่งนะคะ โซนต่อมานะคะ สายเจ็ดเนาะ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดเก้านะคะและ เจ็ดหนึ่งนะคะ โซนสายแปดนะคะ แปดสี่นะคะ แปดห้านะคะ แปดเก้านะคะ และ แปดหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ นี่เป็นโซนกันเนาะ นะคะ ชุดวิ่งเด่นวันนี้เนาะ น่าจะมากันอยู่ที่ ห้า หก เจ็ดนะคะเนาะติดโซนห้าตดหกโซนเจ็ดนะคะวันนี้ อ่ะ นะคะ แอดขอเลือกโซนที่ติด ห้าและหกเนาะ เด่นห้ารองหกนะคะ เนาะ โซนนี้นะคะมาเลยสายห้านะคะเด่น ห้าหนึ่ง ห้าเก้าห้าห้า ห้าสี่นะคะเนาะ ส่วนโซนที่แอดจะเลือกนะคะวันนี้ขอเลือกอยู่ที่ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สี่หนึ่งนะคะ เนาะ โซนนี้นะคะแอดเลือกอยู่ที่ หนึ่งสองสามนะคะ เนาะแอดเลือกโซนนี้นะคะ ท่านใดชอบนะคะ อ่ะสามสองนี่กันไปนะคะเนาะ อ่ะท่านใดชอบนะคะ จัดกันเลยเนาะ สามชุดนะคะวันนี้ เนาะแอดชอบโซนนี้นะคะอ่ะ วันนี้คัดกันไปเลยสามชุดเน้นๆเนาะ อ่านะคะ คัดเน้นๆกันไปสามชุด อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรสามกันเนาะสักนิดนึงนะคะว่าสูตรสามเป็นยังไงนะ อ่ะสูตรสามวันนี้นะคะที่เราคำนวณกันไปเมื่อวานเนาะ แอดขออภัยจริงๆนะคะ แอดไปเลือกโซนสองหนึ่งเนาะ มันมาเข้าโซนสามหนึ่งนะคะเนาะโอ้เสียดายจริงๆนะคะ ฟันธงให้กับเพื่อนๆผิดไปนิดนึงนะคะเนาะ มันออกที่ ห้าหนึ่งสามนะคะศูนย์ห้าเนาะ อ่ะโซนใส่ห้าแอดก็ไม่ได้เลือกให้อีกนะคะเนี่ยโอ้ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ เนาะ ไม่งั้นอาจจะเข้าเป้ามากกว่านี้นะคะเนาะ นะคะไปเลือกหนึ่งหกเนาะ โอ้นะคะ ขออภัยขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ ในชุดวิ่งเด่นก็ไม่ถูกนะคะในสายสองเนาะ สามไม่มาสี่ไม่มานะอ่ะเข้าที่สามนะคะเนาะก็ไม่ได้เลือกไว้ให้อีกนะคะ โอ้นะคะ แอดจัดให้เพื่อนๆผิดขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราไม่ว่ากันนะคะเนาะมาเริ่มกันใหม่เนาะ นะคะ มาแก้มือกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยเนาะ นะคะ ยี่สิบเอ็ดเนาะอ่ะ ซูมนิดนึงเนาะ อ่ะยี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ ชุดแรกนะคะ อ่ะ ชุดแรกวันนี้มาสายห้านะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าห้านะคะโซนหกเนาะ หกสองนะคะ หกสามนะคะ หกสี่นะคะ และหกห้านะคะโซนสายเจ็ดนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่นะคะ และเจ็ดห้านะคะเนาะ โซนสายแปดนะคะ แปดสองนะคะ แปดสามนะคะ แปดสี่ และแปดห้านะคะเนาะอ่ะมันจะเป็นโซน ที่เราเลือกกันนะคะ ชุดวิ่งนะคะวันนี้ มาแน่ๆนะคะ อ่ะ น่าจะมาในโซนที่ติด ห้าหก เจ็ดนะคะเนาะ ห้าหกเจ็ดวันนี้ มาในโซนนี้กันเลยนะคะเนาะ เน้นเลยนะคะเน้นเน้นวันนี้เนาะ เน้นห้านะคะลองหกเนาะ วันนี้แอดจะเด่นที่ห้าอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้สึกยังไงไม่รู้นะคะ เนาะมาเด่นห้าอย่างเดียวเลยนะอ่ะขอโซนอีกทีนะคะก็คือ ห้าหนึ่งนะคะ ขอเพิ่มเลขนะคะหกศูนย์นะคะ หนึ่งสี่นะคะ และ สามสองเนาะ อ่ะนะ อีกชุดหนึ่งนะคะ สองหนึ่งนะคะอ่ะ วันนี้แอดเพิ่มให้กันไปเต็มๆนะคะเนาะ ขอเลือกกันเลยเนาะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสามอันนี้จะเป็นโซนสายเด่นนะคะ ที่เราเลือกกันไว้เนาะ ส่วนตัวที่แอดจะเลือกกันวันนี้นะคะจะมีอยู่ที่ อ่าวันนี้เราเลือกกันสามชุดเลยนะวันนี้ ชุดแรกนะคะ ห้าหนึ่งนะคะ สองหนึ่งนะคะ และ ศูนย์หกนะคะเนาะ วันนี้แอดคัด นะคะอ่ะแอดคัดให้เพื่อนๆนะคะในโซนนี้กันเลยเนาะ ห้าหนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์หกนะคะ นะสามชุดนี้วันนี้นะคะ อ่ะ กันไปนะคะวันนี้ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะ นะคะ แอดก็ไม่ได้ขออะไรมากนะคะเนาะรับชมคลิปแล้วก็นะคะเพื่อนๆ วิเคราะห์วิจารณากันด้วยนะคะเนาะ อ่ะนี่ก็เป็นแนวทางกันเล็กๆน้อยๆนะคะ กับฮานอยนะคะเอ้ยกับลาวนะคะสูตรที่สามและสูตรที่สองกัน เนาะอ่ะวันนี้แอดก็ลาคลิปนี้ไปนะคะขอให้เพื่อน ร่ำรวยนะคะกับงวดนี้กันเนาะ อ่ะวันนี้แอดทำให้เพื่อนๆ คำนวณเสร็จแล้วนะคะเป็นเพียงเท่านี้เนาะ อ่ะ ไม่ได้ส่งเสริมให้เป็นการพนันนะคะเป็นแค่แนวทางเนาะ แนวทางที่เราจะเอาไปเทียบสูตรหรือ เล่นเทียบของเราไปนะคะเนาะไม่ได้เน้นให้เป็นการพนันนะคะเนาะอ่ะวันนี้เราก็ ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ